สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ verywigs จะมารีวิวแฮร์พีชปิดผมบางเสริมผมหนานะคะ ตัวที่แม่ค้าหยิบมารีวิวนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 4.7 นิ้ว ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอ full silk นะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีค่ะ ค่ะพื้นงานประมาณนี้นะคะ ขนาดเท่านี้นะคะ จะมาด้วยกัน 3 ความยาวนะคะ ได้แก่ 14 นิ้ว 18 นิ้ว แล้วก็ 21 นิ้วโดยประมาณนะคะ ซึ่งวันนี้แม่ค้าจะมาใส่ให้ชมกันทั้ง 3 ความยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก 14 นิ้วก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เปิดกิ๊บป๊อกแป๊กออกแบบนี้นะคะ มีเท่าไหร่ก็เปิดให้หมดนะคะ ลูกค้าสามารถเย็บกิ๊บป๊อกแป๊กเพิ่มได้นะคะ หรือว่าจะเลาะออกก็ได้เหมือนกัน วางตรงบริเวณที่เรามีปัญหานะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จัดทรงจัดอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ติดกิ๊บได้เลยค่ะ ระหว่างติดกิ๊บนะคะ ก็พยายามดึงพื้นงานให้ตึงนะคะ พื้นงานจะได้ไม่ป่องนะคะ และนี่ก็คือความยาวโดยประมาณ 14 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความยาว 18 นิ้วได้เลยค่ะ และนี่ก็คือความยาวประมาณ 18 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความยาว 21 นิ้วกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือความยาวโดยประมาณ 21 นิ้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาจัดแต่งทรงผมกันเลยดีกว่านะคะ หวีที่แม่ค้าใช้นะคะ จะเป็นหวีสำหรับหวีวิกโดยเฉพาะค่ะ หวีทั้งวิกแฮร์พีชแล้วก็ที่เสริมผมบางนะคะ ได้ทั้งเส้นไหมแล้วก็ผมแท้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่มีปุ่มนะคะ จะทำให้การหวีผมนะคะ ค่อนข้างที่จะไหลลื่นแล้วก็ช่วยถนอมเส้นผมด้วยค่ะ หวีจะแต่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหนีบผมกันค่ะ ค่ะ ก็แม่ค้าเปิดที่หนีบผมแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาม้วนปลายเล็กน้อยนะคะ ผมแท้ 100% สามารถม้วนได้หนีบได้ย้อมได้นะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตัดแต่งได้หมดเลย นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถลอนอย่างนี้ได้นะคะ จะหนีบตรงหนีบงุ้มหนีบปลายยังไงคือได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็น finish look นะคะของ แฮร์พีชปิดผมบางตัวนี้นะคะ ก็ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 4.7 นิ้วนะคะ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว มีทั้งหมดด้วยกัน 3 ความยาวนะคะ ตามนี้เลย ก่อนไปนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ จะเป็นงานทอ full silk นะคะ พื้นงานเป็นประมาณนี้ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะแฮร์พีชปิดผมบางของ verywigs นะคะ ก็ทัก verywigs มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ